ย้อนดูแอนนาตอบคำถามชี้การศึกษาสำคัญย้ำกับทุกคนล้มได้ก็ลุกได้ วันที่ 30 กรกฎาคม ย้อนไปดูแอนนาเสือ Miss Universe Thailand 2022 ตอบคำถามรอบ 5 คน ที่ว่าถ้าคุณต้องเลือกบริจาคโดยการหยอดเงินลงกล่อง เพื่อการสมทบทุน คุณมีสิทธิ์เลือกเพียง 1 กล่องเท่านั้น คุณจะเลือกกล่องใด ระหว่างสาธารณสุข การศึกษาและสิ่งแวดล้อม แอนนาตอบว่าจะเลือกบริจาคให้การศึกษา เพราะการศึกษาเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง การศึกษาทำให้เราเรียนรู้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อม สาธารณสุข หรือเรื่องอื่นๆ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกหน่วยงานใส่ใจการศึกษาให้มากกว่านี้ เพราะแอนนาเชื่อว่าการศึกษาจะพัฒนาประเทศ พัฒนาความรู้ของเด็กนักเรียนทุกคนได้ ส่วนการตอบคำถามรอบ 3 คน ซึ่งถามว่าในภาวะปัจจุบันที่โลกของเราต้องเผชิญปัญหาใหญ่ๆ ทั้งจากผลกระทบทางสงคราม โรคระบาด ภาวะเศรษฐกิจถดถอยไปทั่วโลก ผู้คนตกอยู่ในสภาวะท้อแท้สิ้นหวัง ถ้าคุณได้รับตำแหน่ง Miss Universe Thailand คุณจะมีวิธีส่งพลังทางความคิดต่อผู้คนในโลก ให้กลับมาสู้ต่ออีกครั้งได้อย่างไร แอนนาตอบว่า แอนนาอยากจะบอกว่าคุณไม่ใช่คนเดียวที่ท้อแท้ แอนนาก็เคยเป็น แอนอยากให้ทุกคนเรียนรู้ว่าล้มได้ก็ลุกได้ ถ้าแอนนาทำได้คุณก็ทำได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ